กิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ ให้เด็กๆจับคู่ ภาพที่เป็นรูปร่าง กับภาพที่เป็นโครงร่างที่มันตรงกันค่ะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม รูปดาว รูปหัวใจ คราวนี้เราจะจับคู่ทีละคู่นะคะ ดูซิ อันนี้เป็นรูปร่างที่เป็นสามเหลี่ยม หาข้างล่างสิคะ โครงร่างอันไหนที่เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ใช่ไหม ก็จับมาคู่กัน ต่อไป อะไรคะ โครงร่างอยู่ที่ไหน โครงร่างที่เป็นคู่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ไหน ก็จับมาคู่กันค่ะ อันนี้คุณครูเล่นเป็นแค่ตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเล่นเกมต่อไปแล้วก็จับคู่ให้ครบหมดทุกคู่ค่ะ